วันนี้ผมมีกล้วยไม้ดอกเล็กๆนะครับ แต่ว่าก้านดอกเนี่ยยาวมาก เป็นกล้วยไม้กึ่งดินนะครับ คือใช้ดินและก็กาบมะพร้าว ก้อนหินนะครับเป็นเครื่องปลูก ส่วนใครจะ ใช้อย่างอื่นก็ได้นะครับ ส่วนของผมเนี่ยใช้สาม ตัวนี้เป็นเครื่องปลูกนะครับ สำหรับเอื้องมาวิ่งเนี่ย ดูลักษณะของ ใบของเขานะครับ ใบเนี่ยจะแข็งนะครับ เป็นรูปหอก ส่วนดอกของเขามีหลายโทนสีนะครับ โดยพื้นหลักของดอกเอื้องมาวิ่งเนี่ยจะเป็นสีชมพูนะครับ ด้านหลังเป็นกระท่อมไม้ไผ่นะครับผมสร้างเอาไว้ไว้นอนเล่น แล้วก็ไว้แขวนกล้วยไม้นะครับ ก็สวยดี นะครับ อาจจะเป็นสีชมพูเข้ม สีชมพูอ่อน หรือว่าสีชมพูแก้มเหลืองนะครับ ก็สีมันไม่นิ่งนะครับ ไม้ตัวนี้สามารถอยู่แดด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับ แต่ถ้าหากว่าเป็น แสงแดดในเมืองเนี่ย มันอาจจะ กล้ามากไปนะครับ เพราะว่ามันผสมไปด้วยพวก คาร์บอนพวกไอ้ ฟันรถนะครับ ทำให้กล้วยไม้เนี่ยเติบโตได้ช้า บางทีเราก็ต้องมีการกรองแสงกรองอะไรให้เขาบ้างนะครับ ขึงสเลน หรือไม่ก็เลี้ยงใต้ร่มไม้นะครับ ผมเทียบขนาด ก้านดอกให้ดูกันนะครับ ยาวมากๆครับ <laughs> เทียบกับลำต้นแล้วโอ้คนละเรื่องคนละไซส์กันเลยครับ และสำหรับท่านที่สนใจจะ ซื้อกล้วยไม้เอื้องมาวิ่งหรือว่ากล้วยไม้ตัวอื่นๆ เดี๋ยวผมจะทิ้ง ไอ ดี ไลน์ เอาไว้ให้ในคอมเมนต์แรกนะครับ ก็สามารถแอดไลน์ไปสอบถามกันได้ เอื้องมาวิ่งเนี่ยก็ราคาไม่ไม่แพงนะครับ เริ่มต้นก็ประมาณกระถางละ เจ็ดแปดสิบ กระถางละประมาณหนึ่งร้อยบาทประมาณนี้ครับ